สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นเครื่องอัดเม็ดรุ่น หน้าจาน6นิ้วนะครับรู6มิลรู6มิลนะครับ ตัวนี้คือตัวน็อตปรับ ไม่ต้องแรงมากนะครับปรับแค่พอดีพอดี แค่ถึงหน้าจานเท่านั้นแค่ให้ถึงหน้าจานตัวนี้เท่านั้นไม่ต้องปรับแรงมากเอาพอดีพอดีสามารถหมุนมือก็ได้พอดีพอดีนะครับ ทีนี้จะลองสาธิตดูว่าการอัดเม็ดแต่ละรอบเนี่ย ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่15กิโลนะครับ น้ำหนัก15กิโลลองดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน
ส่วนผสมต้องผสมอะไรบ้าง
ส่วนผสมก็ถ้าเป็น รำนะครับให้มีส่วนผสมของรำอ่อน พอสมควรแล้วก็ผสมน้ำหมาดๆนะครับตัวนี้เราลองผสมมาแล้วหมาดๆลองกำดู ครับถ้าส่วนผสมเนี่ย สามารถกำเป็นก้อนอย่างนี้ได้ก็ถือว่าอัดได้นะครับแบบนี้ เป็นก้อนได้ก็มันก็อัดเป็นก้อนได้สาธิตกันเลยนะครับในถังนี้น้ำหนัก15กิโลนะครับจับเวลานับ จะเรื่องอะไรเยอะเลย ครับก็ตีไป นี่น้ำหนัก15กิโลนะครับ เทเลยเทเลย เทเยอะเลยไม่เป็นไรเทเต็มเลย เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆลงไปเรื่อย
เทเต็มถังเลยนะคะตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ก็ทยอยไปเรื่อย
สามารถเทเต็มถังได้แต่มันทยอยอัดออกเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวอัดมาเรื่อยๆ นะครับผมนี่ นะครับ
เม็ดสวยตัดสั้นยาวได้
ตัวนี้ตัดปรับสั้นยาวได้นะครับมันมีเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้ แล้วแต่เรา
คลายน็อตใช่ไหม
ครับคลายน็อตแล้วก็ปรับขึ้นลงได้ ถ้าปรับขึ้นมันก็จะสั้น ถ้ายาวมันปรับลงมันก็จะยาวขึ้น นะครับอันนี้นี่เราส่วนผสม15กิโลนะครับ ถ้าอัดมันก็เสียงก็จะเงียบแบบนี้ เราให้หมดก่อนนะครับเหลือนิดนึง สามารถยกมือได้เลย